One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับพบกับผม THENUI ครับ วันนี้ใส่เสื้อเจลีกมา ทีมเซเรโซโอซาก้า แต่ไม่ได้จะมารีวิวเสื้อเจลีกนะครับ มารีวิวเสื้อของสโมสรไทยนี่แหละนะเพราะว่าคอนเซปต์ของช่องเราก็จะเป็นแบบรีวิวเสื้อฟุตบอลไทยเป็นหลักนะครับ แต่ที่ใส่เสื้อเซเรโซโอซาก้ามาเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในทีมที่ต้องเจอกับทีมนี้ สิงห์เจ้าท่า สง่าลำพองศักดิ์ศรี นี่คิดท้าทายนึงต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 ึงนี่พยายามร้องเพลงแต่จำเนื้อไม่ได้ก็คือนี้นะฮะสโมสร การท่าเรือ เอฟ ซี นะ เนี่ย มันหลายชื่อมากเลยนะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือการท่าเรือแห่งประเทศไทยการท่าเรือ เอฟ ซี นะตอนนี้ก็ใช้เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วกันนะง่ายๆตัวนี้นะครับ แบรนด์อารินะแบรนด์อาริถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของ สโมสรการท่าเรือนะปกติก็จะใช้อย่างที่เราเห็นกันนะ ว่าใช้แกรนด์สปอร์ตมา หลายปีแล้วละนะแล้วก็เนี่ย เปลี่ยนมาใช้ อารินะอาริอาริก็เป็นแบรนด์ กีฬาแบบนะเป็น streetwear sport streetwear แบบรุ่นใหม่เลยนะที่ หลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนสโมสรหลักก็คือ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ อีกหลายๆทีมละ ก็เคยราชบุรีก็เคยใช้ ศรีสะเกษก็เคยใช้นะแบรนด์อารินะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือนะ คือเราเห็นว่าเป็นการแบบ พลิก พลิกแบบ ประเพณีของ การท่าเรือเลยนะก็คือแบบเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเสื้อการท่าเรือ นะมันจะเป็นแผ่น แถบริ้วเล่นสีแบบเป็นลาย นะลายตารางลายเส้นนะลายเส้น ลายเส้นที่เป็นเส้นลงมาเนี่ยว่าจะเป็นแบบสลับกันนะแสงน้ำเงินนะสีสีหลังของเขานะอันนี้ก็ทำเป็นลายแบบตารางเลยนะ ตารางคือคอนเซ็ปต์เขาบอกว่าทำเป็นแบบ ธงตาหมากรุก ธงตาหมากรุกก็คือเป็นธงที่แบบว่า เวลาเราเราแข่งรถใช่ไหมพอเขาถึงเส้นชัยก็จะมีธงตาหมากรุกโบกสวัสดว่าเออ คุณถึงเส้นชัยนะคุณได้รับชัยชนะแล้วนะอะไรอย่างนี้ นี่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเสื้อตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ คือเว็บแรกที่เห็นนะเว็บแรกที่เห็นเลยก็คือเอ้ย มันแปลกตานะแปลกตาแล้วก็ดูแบบทันสมัยโฉบเฉี่ยวรุ่นใหม่นะ ตัวนี้ สวยงามนะสวยงามยอมรับเลยว่าสวยมากสวยมากตั้งแต่แรกเห็นเลยนะเสื้อตัวนี้ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันเลยดีกว่าสำหรับเสื้อสโมสร การท่าเรือ เอฟ ซี ในรายการแข่ง เอ เอฟ ซี Champions League นะ นี่ตัวนี้ นี่ ข้างหน้าเราอย่างที่บอกไปว่าเป็นลายนะลายธงตาหมากรุกนะครับแล้วก็ นี่ คือในตามหมากรุกก็จะมี เล่นกราฟิกกันด้วยนะนี่ นี่ นะ โลโก้อารินะครับเป็นผ้านะเป็นตัวผ้าปักหน่อยๆนะครับแล้วก็ เป็นผ้าเป็นอาร์มนะไม่ได้ปักลงไปในตัวเสื้อนะ ไม่ได้ปักนะเป็นตัวอาร์มอัดความร้อนลงไปนะครับเช่นเดียวกับตัวโลโก้นะโลโก้สโมสรก็จะเป็นแบบ อ่ะพลาสติกหน่อยๆนะแล้วก็มี ลายมิติอยู่ข้างในสวยงามดุดันดี นี่ นะสวยงาม อัดความร้อนลงไปเหมือนกันนะครับ มันก็จะไม่ระคายเคืองนะเวลาแบบเราใส่เสื้อตัวนี้ไปนะ โลโก้ เมืองไทยประกันชีวิตสปอนเซอร์หลักนะ ของมาดามแป้งนะครับก็ตัวนี้ลงเนื้อผ้าเลยนะ ไม่มีพังแน่นอนตัวนี้ไม่มีพัง อ่านี่ ลงเนื้อผ้าสวยงาม นะตัวนี้นะครับแล้วก็ number เบอร์สิบนี่ เบอร์สิบนี่ของก็เป็นของอาริเองนะ เป็นฟอนต์เบอร์ของอาริเองนะครับที่ใช้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีลวดลายอยู่ข้างในอะไร เห็นไหม อ่านะนี่นะครับ ด้านหน้าด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะชายเสื้อจะมี นี่ มีสแตมป์ของอาริอยู่ด้วย นี่ นี่อารินะครับ แล้วก็ แขนเสื้อ แขนเสื้อจะเป็นเชฟลงมาเป็นแถบเชฟลงมา นี่แล้วก็ตัดตัดต่อเอา เป็นผ้าชิ้นมาตัดต่อนะครับ ดูข้างใน นี่ ผ้าชิ้นตัดต่อเอานะ นี่นะครับ ด้านหลังเสื้อนะด้านหลังเสื้อ นี่ หลังคออันนี้เป็นเชฟตัว วี เป็นผ้าตัดต่อนะครับ ต่อนี่แล้วก็จะมีนี่ ธง ลายสมอกับโลโก้นะ โลโก้สิงห์เจ้าท่าเนี่ยมาทำเป็น ลายธงชาติไทยนะเพราะว่ามันข้อกำหนดของ เอ เอฟ ซี ว่าต้องมีนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นผ้าชิ้นเดียวเลย อืมผ้าชิ้นเดียวก็คือเป็น พิมพ์ลงเนื้อผ้าแล้วก็เว้นที่ไว้นี่ไม่ใช่ตัดต่อนะเป็นผ้าตัวเดียวนะ ตัวเดียวแล้วก็เว้นพื้นที่ให้กับ ทำชื่อทำเบอร์นะครับชื่อเบอร์ ก็จะเป็นของ อะไรนะก็จะมีลายใน เนี่ยลายในตัว number ในตัวชื่อด้วยนะครับ บดินทร์พาลานะครับเป็นกองกลางกึ่งปีก บางทีก็ขึ้นไปยิงประตู สรุปเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ นะก็สวยงาม ชื่อเบอร์ก็ไปทำที่ร้านอาริเอานะ สั่งออนไลน์ได้อยู่มั้งนะตัวนี้ อืมสวยงามนะสวยงามสวยงามตัวนี้ แหกขนบดีอะผมชอบ เวลาแบบมีอะไรแปลกๆเงี้ยนะ แต่ว่าคอเสื้อแบบนี้ไอตัวตัวแบบเนี้ย เนี่ยมันเป็นผ้าอีกชิ้นหนึ่งอะคือเวลาใส่อะมันก็จะมีรำคาญที่หลังคอหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นตัวแยกออกมาแล้วมันแบบ มันไม่เรียบไปกับตัวเสื้อ จะรำคาญนิดนึงนะ ส่วนตัวนะส่วนตัวผมนะ อืมคนอื่นไม่รำคาญก็ไม่เป็นไร นะ <coughs> อ่ะด้านในเสื้อนะครับด้านในเสื้อจะมีสแตม เป็นลิ้นสแตมของอารินะครับนี่ นี่นะครับ สวยงาม อันนี้ไซส์ M นะไซส์ M ไซส์ M ก็จะรอบอกสามสิบแปดนะครับไซส์ L รอบอกสี่สิบ เอ็กซ์ แอล สี่สิบสองนะ นี่แบบนี้ ตัวนี้นะ ขายดีมากขายดีมากๆวันที่ เปิดตัวขายวันแรกนะรู้สึกว่าผมก็ไปที่ช็อปอยู่แล้วก็ ซื้อไม่ทัน นะซื้อไม่ทันเพราะว่าขายดีมากตัวนี้แล้วก็ แต่มันก็ยังเหลืออยู่นะเข้าไปสั่งได้ที่ทาง เว็บของอารินะอืมเว็บอาริคือทางเว็บของ สโมสรการท่าเรือเขาไม่มีนะเขาไม่ได้ทำการตลาดด้านนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ อืมทั้งที่มันเป็นรายได้สโมสรแท้ๆนะหลังบ้าน ก็ฝากแนะนำคุณแป้งหน่อยนะว่า เออทำหน่อยไปดูที่เชียงรายเขาทำก็ได้เขาทำดีนะวิธีการขายเสื้อน่ะ รู้ว่ารวยนะแต่ว่าอืมแฟนบอลน่ะเขาอยากได้เสื้อนะ อืมอยากซื้อเสื้อจากสโมสรไงนะ นี่นะนี่ก็ไปสั่งกันได้นะที่ทาง เว็บของอาลีนะครับหรือว่าไปที่ช็อปก็ได้ก็คือทำคือถ้าจะทำชื่อทำเบอร์ด้วยต้องไปที่ที่ช็อปนะเพราะว่า อืมมันก็จะได้ได้รู้อ่ะจริงๆมันก็สั่งได้นะก็โทรไปคุยกับอาลีแล้วกันนะเออว่าเป็นยังไงนะครับนี่ นี่ป้ายราคา ป้ายราคาเท่ดีนะป้ายราคาน่าสะสมมากตัวนี้ เป็นโลโก้แล้วก็เป็นสโมสรเลยนะแล้วก็ นี่ บอกไซส์บอกราคานะครับราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงนะบอกเลยว่าไม่แพง เป็นราคาที่แบบเฮ้ยจับต้องได้นะครับ นี่แล้วรู้สึกจะรู้สึกจะมีเกรดเดียวด้วยนะก็คือเป็นเกรดแบบเนี้ยแปดร้อยเก้าสิบบาทนะไม่มีเกรดเพย์ยง player แยกนะ ไม่เหมือนกับตัวของ บี ยู Bangkok United นะที่มันจะมีเกรด player แล้วก็เกรดแฟนบอลแยกกันมานะสองเกรดอันนี้ก็คือเกรดเดียวเลยนะ เท่าที่รู้มานะ ไม่รู้จะโดนหักหลังหรือเปล่านะ <laughs> ไม่น่านะไม่น่านะนี่ตัวนี้ สวยงามนะสวยงามสวยงามสวยงาม อาลีอ่ะผมชอบผมชอบ ผมชอบสไตล์ชอบแบบความเป็น ความ modern อ่ะความ modern ความทันสมัยของของแบรนด์เขานะ เนี่ยวัยรุ่นทำไงนะมันก็เลยแบบ มีความเป็นวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะ อืมก็เลยได้เสื้อแบบ ลายที่เฉียวๆแบบนี้ออกมานะ ชื่นชมนะอาลีนะชื่นชมนะ เดี๋ยวให้พี่มันแมนใส่ให้ดูนะครับ นี่สวยงาม เนี่ยพี่มันแมน พี่มันแมนใส่ให้ดูแล้ว นี่ สวยนะสวยสวยสวย เพราะว่าอ่ะมันแปลกตาด้วยก็อย่างที่บอกว่า เราจะเห็นแต่ก่อนสิงเสื้อท่าเรือก็จะเป็น อ่าสลับไปเป็นเส้นแนวตรงสลับไป นะน้ำเงินแสกน้ำเงินไปอันนี้ก็จะเป็น ถือว่าเป็นแหกขบถของ เสื้อท่าเรือเลยอะเออมันก็เลยเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ น่าสะสมอะใครที่เป็น คอสะสมเสื้อฟุตบอลไทยหรือว่าสโมสรไทยอะไรเงี้ย ต้องมีบอกเลยว่าต้องมีตัวนี้สำคัญเด็ดจริงๆนะ ไปหาซื้อกันนะอืม นี่ตัวนี้สวยงาม ลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะขอบอก แล้วก็แขนขวาจะติดโลโก้ เอ เอฟ ซี นะ เวลาแข่งจริงนะสวยงาม นี่สำหรับเสื้อแข่ง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกของ การท่าเรือจะมีสองสีนะมี สำหรับสำหรับตัวผู้เล่นนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ประตูนะ ประตูจะเป็นสีดำนี่สำหรับผู้เล่นสิบเอ็ดคนสิบคน ก็จะมีสีนี้แสงน้ำเงินแล้วก็มีสี นี่สีนี้ สีเหลืองทองเขาบอกเป็นเหลืองทอง นะสีเหลืองทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนะ มา นี่นะก็สวยงามนะก็ ใครที่อยากได้ก็ไปหาซื้อเอาที่ร้านอลินะหรือว่าสั่งได้นะครับ ส่วนชื่อเบอร์ก็มาสอบถามเอาแล้วกันนะ แล้วก็ให้กำลังใจนะสำหรับสโมสรสิงห์เจ้าท่า อีกหนึ่งตัวแทนจากสโมสรฟุตบอลไทยในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับฤดูกาลนี้นะครับก็จะเจอกับ อะไรนะฉีสังไฮ แล้วก็เซริโซสก้าเนี่ยที่ผมใส่เสื้อมานะครับก็ ให้กำลังใจแล้วกันวันนี้ปีนี้แข่งแบบแบบปิดด้วยอย่างเซ็งเลยอะนะคนที่เป็นแบบแฟนสิงห์เจ้าท่าคงจะอยากใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ไปเชียร์ในสนามแบบ นะนรกทีมเยือน นะแต่ปีนี้นรกไม่มีแล้วนรก นะเอาใจช่วยแล้วกันนะนี่ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ อยากให้รีวิวเสื้อตัวไหนก็ inbox มาพูดคุยกันได้นะที่ที่เพจผมก็ได้เล่าเสื้อเป็นเรื่องนะแล้วก็ ที่ใต้เนี่ยใต้คลิปนี้ก็ได้พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับสอบถามพูดคุยกันนะจะได้ไม่เหงากันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ที่ช่อง YouTube ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ บาย สิงห์เจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี